อากาศมันครึ้มนะครับวันนี้ ดูดู สถานการณ์แล้วครับ อืมอาหารช้างก็ยังไม่มีเลย ยังให้เขาหาอยู่นะครับ วันนี้นะครับ เลยก็ ครึมๆเรียบยังไม่ได้ทำร้านด้วยนะครับวันนี้เพราะว่า ไม่รู้ว่า จะไปตัดหญ้าหรือว่าจะไปตัดอ้อยตรงไหนนะครับยังไปหาอ้อยหาหญ้าอยู่นะครับ นะครับ นะครับผม พ่อแม่ครับผมช่วยสนับสนุน อาหาร ช้างด้วยนะครับอ้อยนะครับ ราคา ลองหนึ่งสามพัน กว่าคะแนนนะครับ แต่ยังไม่ได้สักคะแนนเลยนะครับพ่อพ่อแม่ นะครับพ่อพ่อแม่ท่านใดจะ สนับสนุนก็ ให้ ทักทายมาได้เลยนะครับอืม นะครับผม น้องวงศากับป้าแก้วนะครับ ป้าแก้วอยู่ที่นู่นนะครับผม ป้าแก้วอยู่อีก เรือนหนึ่ง เรือนที่นู่นนะครับผม นู่นป้าแก้วนะครับอยู่ที่นู่นนะครับ นี่น้องวงศานะครับ มีอ้อยอยู่วันนึง ทีนี้แหละครับ ไม่รู้ว่าจะ ยังไงเนาะ จากอ้อยจะ หายากนะครับเราดูที่สถานการณ์ของ แต่ ไม่ได้ขายผลไม้นะครับเพราะว่า ขายยากขาดทุนยังหาทุน ซื้อผลไม้ยังไม่ได้เลย นะครับต้องหาไปก่อนสักพักหนึ่ง นะครับพ่อพ่อแม่ทุกท่านนะครับ เลยก็ ไลฟ์สดให้พ่อแม่ดูก่อน โดยประมาณก่อนนะครับ ผมรีบไหมผมก็ อยากจะหาให้ได้ นะครับ นะครับพ่อพ่อแม่ท่านใดจะเมตตานะครับ เมตตาช้าง นะครับผมหาอาหารยากนะครับ แต่มีแต่ราคาแพงๆนะครับพ่อพ่อแม่ นะครับ นี่สามพันห้าสามขนาดเนี้ย นั่นถือว่ายังราคายัง ต่ำๆนะครับ แต่ไม่ได้เยอะหรอกไม่สองรถสามรถอะไร สองสามรถก็พอซื้ออยู่ ถ้าไม่มีแบบนี้นะไม่มีกิน คือว่าก็พอซื้ออยู่ อืม นะครับผมนี่ก็ผมก็นอนอยู่ตรงนี้ นะครับนี่นอนอยู่ตรงนี้นี่ นะครับนี่ตรงนี้แหละเข้าไปตรงนี้แหละ นะครับ ตรงนั้นไม่ใช่ครับ นี่ จะแกะมุ้งออกแล้วนะครับไม่กางมุ้งไว้ นะ ก็ ถือว่าไม่ได้ไปไหนนะครับผมอยู่ที่นี่นะครับผมไม่ได้ไปที่อื่น นะครับ อืมผมเลี้ยงช้างอยู่ที่เดิม นะครับพ่อแม่ครับผมอยู่สองเชือก อืมหรือว่าจะแบบไหนก็แล้วแต่ผมก็ยังมี น้องวงศาอยู่ นะครับ อืม น้องวงศาอยู่ก็ยังโอเค อยู่นะครับ คิดว่า ยังดีนะครับโอกาสนี้นะครับ คิดว่ายังมีโอกาสดีๆอยู่ นะครับมีน้องวงศามาอยู่ด้วย นะครับไม่รู้ว่าจะ อนาคตจะเป็นยังไงก็ก็รอรอลุ้นอยู่นะครับแม่ครับ นะครับตัวนี้คือ เวลาคนเรามัน ตกมั่งขึ้นมั่งก็ไม่เป็นไรนะครับมันไม่เสมอไป นะครับ คนเราดวงเราเนาะ แต่อาจจะดีพรุ่งนี้ก็ได้อาจจะดีวันนี้ก็ได้ นะครับมันก็ ไม่แน่นอนนะครับ นี่ครับผม คือว่าเราก็ต้อง สู้ๆไปด้วยกันนะครับผมอย่าทิ้งกันไว้ทางหลังนะครับผม นะครับ เราถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ไลฟ์สดไปประจำนะครับ อย่าให้ท้ออย่าให้ อย่าถอยนะครับมันอย่าถอดใจนะครับ อืม ท้อแต่อย่าถอยนะครับก็ว่าอย่างนั้นนะนะ ก็คือว่าโดยประมาณนั้นนะครับ นี่วงศานะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีนะครับ